มาตัดบักเขือครับมา เฮ้ย ตัดมะเขือวันแรกครับ อืม กำลังไงสุดแรก
เอาตะกร้าอยู่ไหน
อืม
ตะกร้าอยู่ไหน ตะกร้าเราอยู่ไหน
นี่ครับเอาตะกร้านี่
อ๋อ
นี่นี่ครับ มะเขือกำลังสุกครับ นี่
เอาจากกัน
เอาไปสัก สี่ฮะสี่อันก็ได้
เนี่ยบอก
นี่ เออวัดหามา
โอ้ยมาเลย
ท้ายได้มั้ยนี่ พอแดงเมา ข้างว่าสั่น มานี่ ก็เลยมาสายนิดนึงว่าสั่น
เหมือนเดิม
เมาทุกวันว่าสั่น
กินทุกวันเมาทุกวัน
อืม
พอแดงบอกใครจะเข้าห้องน้ำ อะไร อ๋อนึกว่าพ่อแดงเข้าห้องน้ำ
ว่าไงนะ
ห้องน้ำมีดีแล้ว อ่าเอาแต่กันยาพานุ่มใจ มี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 หลายเม็ดเลย
ลองดูคุณพ่อสอนวิธีการตัดแต่เพิ่น เบิ่งดู จักหน่อยมันตัดจังได
ดูกันนะ
นี่แหละครับตัดมะเขือ
นี่นะ เอาเอาเอาจิ้มจิ้มน้ำขวดมันนี่ให้แนบเลยนี่
นี่
ตัดอืม
อ๋อ อย่างนั้น
เออ
เอาไหมสอนไหม
เอาเรื่องจังใด
วิธีการเด็ดจังได
เอาเหลืองเหลืองเอาบ่หลดหาหาหาบ่เด็ดเฮาก็ตัดออกมาจังซี่ก็ได้นี่
นี่
ตัดออกมาจังซี่ก็ได้นี่แล้วก็แนบลงนี่
เออ สอนวิธีการตัดมะเขือนะครับ
เอาเอาแนบไว้นี่
อืม
จะให้มันเป็นตอน
เอา เอา
อ๋อเนี่ยมันต่อไว้
อย่าให้มันเป็นตอนนะ ก็ซ้ำนี่ล่ะ
ถ้า
เอาที่ละข้างก่อนบ่
ถ้ามันเป็นพวงแบบนั้นเนี่ยคุณพ่อไปสอนตัดนั่นน่ะแบบนั้นนั่นนั่นมันเป็นพวงแบบนั้นมันแดงเบิด เออ
ถ้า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 มันแดงบ่ได้เพียงบ่
อืม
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 เขาตัดจำอยู่เลย
อืม
นี่
จำนี่ฮะก็เอาตัดที่เราล่ะ
เอาการเอาการมันถิ่มไปใส่บอกเพิ่น
การมันแบบปฏิทินครับ
บอกถิ่มใส่ตะกร้า จักหน่อยเพิ่นถิ่มมาทีบดิ
ย่ามย่ามตัดให้ตัดตรงตรงใส่ตะกร้าขยะจะเอาตะกร้าตรงนั้นเลย
อืม
เออเอาไว้เอาไว้เอาไว้ตอนนั้นล่ะเออยืนไปเอาบ่อย่ายุ่งเด้อ
เออ หมากเสียหมากหยังถิ่มลงตะกร้า
มาก
อ๋อมาเสียมาเงินที่
ครับ
หมากเสียหมาก
นี่
ครับ
แตกหมากหยังยุ่งลงอันใส่ขยะ
เสียนิดหน่อยกระถิ่มเลยครับ
คือนั่นล่ะนั่นไปหมดเอามันอยู่รอบนี้กันหามันดีก็เอาหาบ่ดีก็
อืม
ลงขยะเลยมันตัด
อืม
ลงนี่
มันลงขยะ
คำ
เลยบ่
เลยเออ
คำว่าเป็นห้อยแตกห้อยเหล้า
เออ ตัดมะเขือ
อืม
อืม
โอเค
เด็ดเนาะครับเด็ดเด็ดเนาะเออนั่นไงเออจังซั่นแหละ
เด็ดเอาก็ได้บอกว่าเด็ดเอิน
เอ๊ะเราออกมาตั้งแบบนี้บ่
เออเออเด็ดเอาก็ได้เรียกตลาดนัด
ครับเออ ถ้ามันแตกอยู่บ่ครับเนี่ยถ้ามันแตก เอาเอาไว้เอาลงเหรอครับถ้ามันแตกนิดนึงครับมันจะได้ไปคัดดีอยู่
แตกลงกระยะ
เออ
เออ
บอกว่าต้นไหน
มันจะคัดไปตลาดอยู่ครับ
ที่หน่วยมันแตกคือว่าส่วนมากที่หน่วยสิตกอยู่กับพื้นนั่นสินะ
อืมใจเย็นใจเย็น
พรีเซนเตอร์ข้างหลังได้
เอาคุณพ่อด้วย ท้ายท้ายเอาบรรยากาศ อืมท้ายหรอวะ
เด้ถ่ายล่ะ
นี่ นะครับ นะนี่สิมาสอนวิธีการตัดบักเขือครับ บางคนก็ยังโมโหครับเดี๋ยวสิมาสอนนะมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ ตัดบักเขือนะครับบางคนเขาก็ตัดบ่เป็นนะครับแต่ว่าส่วนผมผมตัดจังซี่นะครับนี่ ตัดบักเขือครับมันมันสุกสองหมากเนาะครับตัด นี่ปั๊บนี่นะครับนี่ถิ่มนะครับ ปลดออกมาครับแล้วก็มาเบิ่งใกล้ๆครับตัดบักเขือ บางคนก็ตัดสูงจังซี่ ตัดจังซี่บ่แม่นนะครับ ตัดจังซี่มันบ่ได้ครับ บ่ผ่านครับต้องตัดตัดให้มันเป็นจังซี่ให้มันจำครับ จังซี่นะครับนี่
อืม
เทคนิคการตัดมะเขือครับนี่เอาปลายมันจิ้มลงตรงนี้ตรงนี้ครับ ตัดปั๊บ นี่ครับการตัดมะเขือ นี่ตัดมะเขือครั้งแรกครับ ปีนี้ เทื่อแรกครับปีนี้ ปีนี้ครั้งแรกแล้วครับ ไปไปไปดูคุณพ่อเนาะ นี่ <laughs>